พระราหูย้ายในวันที่ 17 ตุลาปี 2566 ถึง 5 พฤษภาคมปี 2568 ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ราหูย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะได้อุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์เนี่ยจะมีเพียงแค่ 2 ดาวเท่านั้นสำหรับคนราศีพิจิก คือพระอังคารกับพระราหู ถ้าหากว่าอยู่ในเรือนปุตตะแล้วจะโดดเด่นในเรื่องของการเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆทำอะไรก็ตามนะฮะที่แบบเกี่ยวข้องกับธุรกิจ หรือว่าจดทะเบียนบริษัทนะฮะหรือว่าสร้างตึกเริ่มต้นทำการวิจัย การทดลอง จะเริ่มต้นเขียนหนังสือนะฮะอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นเรื่องของการก่อตั้งโครงการต่อ ทำโครงงาน ร่างโครงงานขึ้นมานะฮะคือช่วงนี้ดีมากๆเลยนะครับปุตตะเนี่ยคือเรื่องของการเสี่ยงการลงทุนนะครับการเอาเงินไปลงทุนต่อยอดอะไรสักอย่างหนึ่งการระดมทุนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีพิจิกจะโดดเด่นมากในเรื่องนี้นะครับคุณมีเวลาเพียง2ปีเท่านั้นนะฮะดวงดีๆเนี่ยจะอยู่กับคุณเพียงแค่2ปีก็คือ 17 ตุลาปี 2566 ถึง 5 พฤษภาคมปี 2568 ครับทั้งหมดนี้ก็คือดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกครับผม